อรุณสวัสดิ์จ้ะเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้าจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่กองพาเลาะจ้ะ พาเลาะมาเบิ่งข้าวนาปังแม่กองจ้ะเพื่อนๆเบิ่งแหน่ มื้อวานนี่ฝนตกจ้ะมื้อวานฝนตกเบิ่งแหน่เพื่อนๆ เหลียวไปบ่เห็นอิหยังเป็นคือหมอกนี่เลยจ้ะเพื่อนๆเป็นสีหมอกหมอก อ้าวแม่กองพามาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อข้าวนาปังแม่กองก็กำลังแต่สิซอดออกจากเพื่อนๆมาเบิ่งกันนะเป็นจั่งใด เอาบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่นาจ้ะเพื่อนๆนี่ ข้าวกำลังออกรวงจ้ะเพื่อนๆนี่ ข้าวกำลังออกรวง จ้ะเพื่อนๆ ออกบ่ได้เบิดจ้ะ บางหม่องก็เป็นกำลังตั้งท้อง บางหม่องก็ออกรวงหลายแล้วจ้ะเพื่อนๆอีกบ่โดนดอกจ้ะ อีกบ่โดนคือสิออกเบิดอยู่ นี่จ้ะ แม่กองเอาบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่นาเนาะเพื่อนๆเบิ่งแหน่ บรรยากาศ หมอกจ้ะ ว่ามันยามเกี่ยวข้าว มื้อวานนี่ฝนตกจ้ะฝนตก ก็เลยอยากเป็นหมอก เหลียวไป เหลียวไปบ่ค่อยเห็นอิหยังจ้ะเพื่อนๆ อ้าวแม่กองพามาทุ่งมานาคือเก่าแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆเพื่อนๆเบิ่งแหน่นี่ แมงอิหยังนี่จ้ะ เพิ่นเอิ้นว่าเต่าทองจ้ะ มาเกาะนำข้าว จ้ะเพื่อนๆบรรยากาศนาแม่กอง อยู่ทุ่งอยู่นาจ้ะแม่กองเฮ็ดนาปัง ข้าวกำลังออกรวงจ้ะเพื่อนๆอีกจักหน่อยเนาะก็สิได้เกี่ยว แล้วเล่าเดือนเมษาจ้ะเพื่อนๆก็สิกลางเดือนเมษาพุ่นละเดี๋ยวแม่กองก็สิ ถ่ายบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่นาล่ะเนาะมาให้เพื่อนๆเบิ่งว่านี่ล่ะเด้อจ้าแม่กองเฮ็ดนาปังเด้อนี่ นาทงนี่ก็คือนาโนนยางจ้ะเพื่อนๆนาโนนยางของแม่กองนี่ล่ะ แม่กองทดลองเฮ็ดเบิ่งว่า สิได้ผลบ่เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่นาก็จั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ แม่กองเอาบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่นาจ้ะมาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะว่าแม่กองเฮ็ดนาปังนาโนนยางนี่ข้าวกำลังออกรวงจ้ะเพื่อนๆอีกบ่โดนเนาะจักหน่อยก็ได้เกี่ยวเนาะจ้ะเพื่อนๆอ้าวกลับบ้านกันจ้ะเพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า